สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ การแตกลายงาแบบระแหง ในพระแท้ เชิญท่านผู้ชมชมพระสมเด็จ องค์งาม จากนิตยสารสปิริต พระแท้ที่ยอมรับกันว่าเป็นพระแท้ เป็นพระแท้ การนำพระแท้มาพิจารณา จะเป็นการอ้างอิง ในการอธิบายของทางรายการ ท่านจะเชื่อหรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ปากหอยปากปูมักจะว่า มโนไปเอง ต้องดูของหลวง ถ้าหอยถ้าปูได้ยินได้ฟัง อย่ามารับชมอีกต่อไป ไม่ต้อนรับ และไม่ต้องคอมเมนต์มา ไปชมช่องช่องแก๊งของท่าน ที่หากินกับพระปลอม ปลอมพระแบบกระจอก ขายองค์ละพันองค์ละหมื่นองค์ละแสน เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนองค์ ทำชั่วมิกลัวบาป บาปหนา ณมึงพึงระวัง สิ้นผลบุญที่ทำมาในอดีตอดีตชาติ กรรมสนองตามทันอย่างแน่นอน นรกยุติธรรมเสมอ และอย่ามาระรานข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้โปรโมทพระไม่ได้ขายพระ ขออภัยท่านผู้ชม บ่นสักนิด จะได้ทิ้งความไม่สบายใจลงถังขยะ มามาชมพระกันดีกว่า ผิวพระแตกลายงาแบบระแหง การแตกลายงาแบบระแหงจะเกิดขึ้นจากสภาวะของอากาศ ร้อนและเย็นหนาว ร้อนและเย็น หนาวแห้ง ที่ทำให้เราริมฝีปากแตก แตกต่างจากการ แตกลายงาแบบสังคโลก การแตกลายงาสังคโลกจะแตกลายงาใต้ผิวพระ พระองค์นี้แตกลายงาแบบระแหง สุดคลาสสิกละเอียดนุ่มละมุนตา อีกแบบหนึ่ง ไม่แยกอ้าแบบดินนา ดินนาในหน้าแล้ง ระแหงคล้ายลายงามาก ลายงาแบบภาพตัดขวางของงาช้าง เช่น การตัดขวางของปลายงา จะเกิดการแตกลายงาเช่นนี้ พิจารณาเปรียบเทียบบริเวณพื้นเรียบราบด้านหลังขององค์พระ จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกันเป็นอย่างมาก แค่คล้ายเท่านั้น ในพระสมเด็จซึ่งเป็นพระเนื้อปูนปั้น ศิลปะนูนต่ำจะมีความแตกต่างกันบ้าง ในเรื่องของความเรียบรื่น ความเรียบรื่น พระสมเด็จลายระแหงองค์นี้ พิจารณาให้ดีจะเห็นได้ว่า มีคราบรักดำแทรกอยู่ตามร่องของลายงา รักดำก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดการแตกลายงาเช่นเดียวกัน เมื่อมีคราบรักดำฉาบบนผิวพระ มักจะเกิดคราบคราบสีน้ำตาลติดตามมา จากปฏิกิริยาพระคลายน้ำมัน น้ำยาประสาน ผุดงอกอยู่ใต้เนื้อรัก กาลเวลาผ่านไปเป็นร้อยปี สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง เมื่อลักหลุดล่อน คราบบางส่วนจะติดไปกับเนื้อลัก บางส่วนจะติดที่ผิวพระ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ติดมากไปไม่ดี ติดน้อยเส้นละเอียด ดีดูง่าย สรุป ทบทวนการแตกลายงาแบบระแหง ประกอบด้วยอย่างน้อยสามสิ่ง หนึ่ง ผิวพระแห้ง ระแหง เกิดจากความร้อนและความเย็น ความแห้งของอากาศ สอง รักดำ พระมักจะลงรักดำเป็นส่วนใหญ่ รักดำต้องเป็นรักดำ ไม่ใช่ฝุ่นดำ คราบดำที่ทำเทียม คราบดำที่ทำเทียม สาม สิ่งที่ผุดงอกใต้ผิวรัก เช่น คราบน้ำตาล น้ำยาประสาน และคราบน้ำปูน มีด้วยก็ยิ่งดี สามส่วนนี้มักจะปรากฏร่วมกัน หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งพึงระวัง ต้องรอบคอบ รอบคอบยิ่งขึ้น ลึกลงไปอีก ที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นข้อพิจารณาของข้าพเจ้า แค่เล่าสู่กันฟัง คนเก่งกว่าเรา เก่งกว่ามีมากมาย ขวนขวายศึกษาดู หลายสิ่งที่ไม่รู้ มีอยู่มาก มากดังห้วงมหรรณพ สวัสดี